ได้หน่อไม้มาใหม่ใหม่นี่ฟ้าวสับเลยติ
แม่น
ถ้าเอาไว้โดนมันเป็นหยัง
มันแข็งเอายังว่ามันบ่นิ่ม
แท้ ขมบ่ยายสูตรเจ้า
อืม
เวลาไปแกงเป็นใดแซ่บบ่
แซ่บ
ไม้ส้ม แช่ไว้สองคืนแล้วเนาะแช่น้ำเปล่าไว้สองคืนแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
น้ำหื้ม
คุณแม่หน่อไม้ส้มสูตรคุณแม่ เฮ็ดจั่งใด
น้ำหื้มออก
เทน้ำที่เราแช่ไว้สองคืนถิ้ม
แล้วสิเอาน้ำมาล้างนี่
พอแต่เราเทน้ำเปล่า น้ำที่เราแช่หน่อไม้ไว้ถิ้มแล้ว
อ่อนรัวรัวเลยตัวนี้
เราก็ล้างน้ำบาดนี้ เอาน้ำเปล่ามาล้างซาวซาว อันนี้เฮ็ดกินเองเด้อ บ่ได้ไทบ่ได้ใส่ถุงมือ
แม่น
เฮ็ดกินเองเฮ็ดกินเองพี่น้อง ล้างออกให้สะอาดเลยติยาย
เออ เศร้าเกลือ
ล้างให้สะอาดเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ เมืองใกล้ๆ ล้างน้ำก่อนต่อไปพี่น้อง ข้อยสิเฮ็ดแบบเสียงแม่เจน เฮาก็เอาหน่อไม้ที่เฮาล้างให้สะอาดแล้ว ใส่ลงในครัว ใส่ลงในถัง นี่เฮามึงหน่อไม้นี่มันอ่อนอวยสวยแล้ว อ่อนอวยสวยแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นได้แกงใส่ไก่ เฮาสิแกงใส่ไก่บ้านแกงใส่ฮวกแกงใส่ปลาทูสดสิ่งที่ขาดบ่ได้คือผักอีตู พอแต่หน่อไม้เฮา เทน้ำเทียมล้างน้ำให้สะอาดเฮาเอาเกลือใส่พี่น้อง ใส่เกลือแล้วก็ซาวซาวหรือว่าคลุกเข้าให้มันเข้ากันนั่นล่ะภาษากลาง เอาซาวซาวเนี่ยใส่มือเฮานี่ละจกอ่ะ
อ่อนรัว
บ่ต้องดราม่าเด้อ ว่าคือใส่มือบ่ใส่ถุงมือตุข่อยเฮ็ดกินเองอยู่เฮียนตุข่อยบ่ได้เฮ็ดขาย เฮาซาวเกลือเรียบร้อยแล้วคลุกเข้าให้เข้ากันเฮาก็เติมน้ำ
พอ พอพอ
เติมน้ำบ่ให้ท่วมเอา เอาเกลือใส่อีกคันมันจางอะ เอาใส่เกลือประมาณสี่ช้อนโต๊ะ หน่อไม้ประมาณหนึ่งกิโล หน่อไม้ประมาณหนึ่งกิโลกรัมเกลือประมาณสี่ช้อนโต๊ะแช่ไว้อีกสองคืน
กิโลกิโล มันพอดีแล้วบัด
เอาประมาณ สี่ช้อนโต๊ะนะพี่น้อง
แซ่บ
แช่ไว้อีกประมาณสองคืน
มื้ออื่นแกงได้
เฮากระโจกขึ้นมาแกงใส่ไก่ แกงใส่หวกแกงใส่ปลาได้แช่ไว้สองคืนก็สามารถนำมารับประทานหรือว่านำมากินได้ครับพี่น้อง